สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูทิวานะครับ วันนี้ก็ สอนวิชาประวัติศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งเนาะ หัวข้อที่คุณครูจะนำมาสรุปวันนี้นะครับก็ ก็คือความสำคัญเวลากับประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์หมายถึงการศึกษาเหตุการณ์สำคัญของมนุษย์นะครับที่เกิดขึ้นในอดีต หรือกระบวนการไต่สวนข้อเท็จจริงของเรื่องราวในอดีตนะครับที่มีหลักฐานยืนยันและตรวจสอบได้นะครับ อันนี้ก็คือความหมายของประวัติศาสตร์ อ่ะต่อมานะครับให้นักเรียนมาดู องค์ประกอบของประวัติศาสตร์เนาะก็จะประกอบไปด้วยสี่หัวข้อ หลักใหญ่ๆนะครับ อ่าถ้าเกิดนักเรียนได้ดูตามหนังสือนี่นะครับตามโครงสร้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สี่หัวข้อใหญ่ๆนะครับหนึ่งก็คือช่วงเวลา สองก็คือสังคมมนุษย์สามก็คือหลักฐานทางประวัติศาสตร์สี่ก็คือวิธีการทางประวัติศาสตร์นะครับอ่ะอันแรกเรามาดูช่วงเวลาก่อนเลย ช่วงเวลาก็คืออาจจะมีระบบจันทรคติและก็ระบบสุริยคตินะครับ ในสมัยแต่ก่อนเขาก็จะใช้กัน ต่อมาก็จะเป็นศักราชนะครับศักราชที่วงเล็บเขาเรียกว่าปีนั่นแหละนะครับ ก็จะมี ทศวรรษอาจจะแทนสิบปี นะครับศตวรรษแทนร้อยปีแล้วก็ที่เยอะสุดก็จะเป็นสหัสวรรษแทน หนึ่งพัน ปีนะครับ ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ก็จะแบ่งออกเป็นสองนะครับสองอย่างก็จะเป็นก่อนประวัติศาสตร์แล้วก็สมัยประวัติศาสตร์โดยใช้ใช้อะไรลูก ใช้ตัวอักษรนะครับในการแบ่งเนาะ ก็จบไปในเรื่องของช่วงเวลาต่อมาสังคม สังคมมนุษย์ มนุษย์ในอดีตนะครับไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือปัจจุบันนะครับก็จะแยกเป็น อาจจะเป็นชุมชน อยู่กันเป็นชุมชนอยู่กันเป็นหมู่บ้าน ถ้าใหญ่กว่านั้นก็จะเป็นอำเภอใหญ่กว่าขึ้นมาก็จะเป็นจังหวัดเป็นภูมิภาคเป็นประเทศตามลำดับ นะครับ แล้วก็เป็นทวีปหรือโลกนะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วน หัวข้อใหญ่ที่สามนะครับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็จะเป็นหลักฐานชั้นต้นนะครับหลักฐานที่เกิดขึ้นพร้อมกับเหตุการณ์จริงๆเขาเรียกว่าหลักฐานชั้นต้นนะครับหลักฐานชั้นรอง ก็คือหลักฐานที่เกิดขึ้นมาทีหลังนะครับสร้างขึ้นมาทีหลังเช่นพวกอนุสาวรีย์พวกหนังสือพวกแผ่นซีดี นะครับ ประมาณนี้หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรและก็หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรก็จะเป็นตัวหนังสือนะครับนักเรียนรู้จักอยู่แล้ว หลักฐานที่ไม่เป็นก็จะเป็นหลักฐานที่ไม่ใช่ตัวหนังสืออาจจะเป็นรูปปั้น อาจจะเป็นภาชนะเครื่องปั้นดินเผา อาจจะเป็นศาสนสถานที่สำคัญสำคัญนะครับเป็นต้น หลักฐานทางโบราณคดี หลักฐานที่ไม่ใช่หลักฐานทางโบราณคดี อันนี้ก็ถือว่าเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับ เวลาที่เขาจะ หาข้อมูลนะครับที่เป็นข้อเท็จจริงก็จะใช้พวกนี้ประกอบด้วยนะครับ ข้อที่สี่ก็คือวิธีการทำประวัติศาสตร์ก็จะมีประมาณสี่ มีประมาณห้าข้อนะครับ มีห้าข้อ หนึ่งก็คือกำหนดประเด็นที่จะศึกษานะครับ สองก็คือการรวบรวมหลักฐาน สามก็คือการประเมินคุณค่าของหลักฐาน สี่ก็คือเป็นการวิเคราะห์และตีความ แล้วก็ข้อที่ห้าก็จะเป็นการสังเคราะห์และก็นำเสนอนะครับ ก็จะมีอยู่ห้าข้อ สำหรับวิธีการทำประวัติศาสตร์นะครับ คุณครูก็ขอสรุปและก็จบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกับคุณครูคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ